นี่เส้นทางออกจากหนองเรือมา มาฮอดสัมภาษณ์ก็สิเลี้ยวซ้ายก็สิมาเกียงคอ นะถ้าตรงไปก็สิเป็นบันแทน สิไปพยายามบ้านเกิดเจ้าของพี่น้องเอ้ย นะครับปีนี้เราพอใครได้มาบ้านเกิดเจ้าของ นะครับผมก็สิไปซ่องเบิ่งแล้วเป็นจังได เห็นพวกกินปูนมาแล้วผู้บ้านก็ได้ สิไปซ่องเบิ่งหน้านำ
บ้านนามัง โรงเรียน
โรงเรียนมันน้ำมัง เลี้ยวขวาทั้งขวาเนี่ยมันน้ำมัง ตรงไปนี่มันสะพังนี่นี่เออมันนอนมันสะพัง ญาติพี่น้องก็มีในบ้านนี้ก็ได้ นี่ ขัดตรงเลยไปพุ่นมันจะเป็นมันมันเต้า เริ่มไปนี่ ถ้าหากซ้ายทั้งโรงเรียนมันสิแวะเข้าไปที่ผู้มันคือทั้งมันกระเดา มันหนองทม
นี่อันนี้หลักกิโลใหญ่มันว่าจั่งใด
และกิโลใหญ่เขาว่าไปอัน นั้นไปเวียงจันทน์บ่เขาบอกเวียงจันทน์บ่ อันนี้กรุงเทพสามสี่ร้อยสามสิบสามชัยภูมิแปดสิบเอ็ด เขาบอก
ก็สามสิบแปด
เกียงคอสามสิบแปดกิโลจากบ้านสะพังไป เออ สักสักกิโลใหญ่ขันไปที่เวียงมันจะเป็นเวียงจันทน์ในการหันหลังครับ นะครับมันถ้าเลี้ยวซ้ายนี้
เราก็สิเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายนี่มันจะไปบ้าน บ้านหนองทม กับบ้านบ้านบ้านกระเดาหรือบ้านสะเดาบ้านกระเดานี่
สิเลี้ยวซ้ายเราสิไปทางลัด
อ่า ถ้าตรงไปคุณมันสิไปตำบลมันเต้าไปเกียงข้อ ชัยภูมินะ อันนี้ตรงทางมันนี่ไม่ทางเป็นเขื่อนเลยท่านผู้ชมเเป็นเขื่อนอยู่มันหนองทม นี่ เขื่อนมันหนองทมแต่ว่าทางกา เมื่อถึงกับขี่ไล่เมื่อถึงกับดี นี่ก็พอมีลาดยางน้ำเขาอยู่ ไปมากก็สะดวกคุณสมัยตะกี้ดอกยางเอา ผมยางว่าเบิ่งหนังบ้านพี่แล้วเถอะ อย่างมันถึงจะบ้านดอนยิงแข้งพุ่นไหม เป็นยังซื้อว่าบ้านดอนยิงแข้งมันสิคิงแข้งมันหลายมันเป็นปลา ต้นคิงแข้งนี่แหละ เขาเล่นเป็นมันเป็นดอนเป็นดอนเป็น นะเป็นดอนเป็นนานไปเขาเล่นดอนคิงแข้ง เข้าซุปมา
ทางหน้าทางหน้าเป็นภูเมฆ
นะก็จะเป็นผู้เม่ง แลนเมื่อเนี่ยมันจะเป็นสี่แยก ครับ สี่แยกเด้อ ถ้าแยกทั้งซ้าย มันจะไปบ้านหนองไผ่ หรือบ้านคึม สมัยเก่าก็เจอมาบ้านคึม ถ้าแยกซ้ายไปนี่นะ นี่ ถ้าตรงไป ถ้าตรงไปมันสิเป็นบ้านหนองทม นี่ ถ้าตรงไปสิเป็นสิเป็นสิเป็นเขื่อนอยู่ติดภู ถ้าเลี้ยวซ้าย มันสิไปบ้านสะเดา ไปไปเส้นทางไปบ้านเกิดผมนี่ล่ะ ไปบ้านสะเดาเลยบ้านสะเดาไปจึงสิเป็นบ้านดอนยิงแข้ง จึงสิเป็นบ้านผมน่ะนะอันนี้โรงเรียนส่วนร่วมเด้อนี่เด้อ สามสี่หมู่บ้านครับมาร่วมเรียนเรียนอยู่นี่ นะครับอยู่กลางโคกนี่ มันสิเป็นจุดสี่แยกพอดี บ้านหนองไผ่บ้านสะพังกับมันนี่บางบางคุมนะสะพังบางกระเดา นี่มาเรียนอยู่นี่ เส้นทางการการพอใช้ได้อยู่แล้วครับก็หากว่าเป็นสี่เลนห้าเลนแล้วมันทางซอยเข้ามาในหมู่บ้าน ส่วนน้ำมันนี่ก็โน่นหินแห่คักๆเลยครับเขาจะปลูกอ้อยได้เนี่ย เงินถึงเอามันหยังนะ หมู่นี่ เขาเจ้าเฮ็ดการเกษตรปลูกมะขามหวานปลูกหยังก็ได้หลายอยู่เด้ล่ะครับ เราพวกนี้เขาเจ้าก็รับซื้ออ้อยที่อ้อยนี่แหม
อ้อยงามค่ะ
เอออ้อยงามคักขนาดโน่นหินแห่คักๆเป็นเอา เจ้าสีเลี้ยวเจ้าก็ว่าเบียดซะก่อนเนาะเนาะพ่อใหญ่เอ้ย โอ้โหแสดงว่าอิ่มปุ๋ยคักอยู่เด้ โอ้ล่ะสองฟังฝากฝากฟัง
นู่นอินเดียกลายเป็นป่าอ้อยแล้วนะเติบ
เออขนาดรถหินแห่คักๆเลยนี่แหม โอ้อะไรมันก็เกินสู่คนบ่ได้หรอกบ่ได้เนาะ
ถนนเนี่ยเป็นขี้ขี้ดินทรายปุ๋ย
แม่นดินทรายปุ๋ยถนนขาดนี่
เป็น
นี่มันสะเดา
ขี้ดินทรายปุ๋ย
อ๋อมีแต่ดินทรายนะแหม ดินทรายรถติดเด้อเนี่ยรถ เข้ามาเนี่ยรถหกล้อรถเนี่ยก็มาติดอยู่เล็กน้อยมาอยู่มาขวด ขี้ดินนี่เขาเจ้า พอได้ขี่นะ พอได้ขี่ก็ได้แขนเขาจะบ่ต้องแขนก็มาขวด ทางให้แน่นะ
ได้แขนรถ
ได้แขนรถแต่สมัยเป็นจังหน่อยเนาะ ไอ้ดีนี่แหละมันบ่เคยเห็นเนาะ แต่เห็นมอเตอร์ไซค์ครั้งแรกว่าดีใจว่าซั่น ก็ก็เกิดโดนเติบอยู่เด้ ย้อนยุคไปหลายปีเติบอยู่ อืมนี่มาสะดาวบ้านบ้าน บ้านขีตะโพผ้าบ้านตะกี้ เนี่ย ทุกเส้นเลยเขาจะเพราะว่าเขาเจ้าเลี้ยงงัวหลาย สังพญศรีเนี่ยโอ้ยคนละหมู่นี่ก็มีแต่งัว คนละร้อยก็โตร้อยก็โตพุ่นไล่เลยไปเลี้ยงผู้เม่งพุ่นเลย นี่ เส้นทางนี่ย่างเข้ามานี่เขาไปนี่สิเป็นหนังล้อมผ่าสมัยก่อนๆโฆษณาไปเด็กหนึ่งบาทผู้ใหญ่สองบาทนะครับมิตรชัยบัญชาเพชรราชวราช ดีใจตาบกิจแลตับตับพุ่นไปเลี้ยงขั้วอยู่บนได้ยินเขาเจ้าน่ะ มาได้พามันสะดาวมาได้ออกมานี่สิมามาดอนได้บาทเนี่ย อ่า แล้วมื้อนี้ก็เป็นโน่นเล่นได้แหละครับโน่นขีดินเหลียงเล่นได้ล่ะบ่คิดว่าเขาเจ้าสิปรับสภาพได้ดีปานนี้ ปลูกอ้อยได้ แต่กี้หน้ามื้อนี้ก็เฮ็ดบ่ได้มันแล้ง ซึ่งเป็นหน้าดินเหลืองไหม นี่ ต่อไปต่อมาแล้วได้เฮ็ดดีหมดรถ ว่าล่ะ เมืองอ้อยเขาเจ้าที่แหละครับ นี่ขนาดโน้นโน้นคักๆโน้นหินแห่ท่านนี่โน้นหินแห่ด้วยนี่โน้นดินแห่กับดินเหลืองพร้อม อ่า ทางลัดนี่ลัดไปบ้านบ้าน อันมันน้องเมฆทางซอยเมื่อกี้นี่เลี้ยวขวาไป แล้วมูนี่ไม่ได้ขีดินไส้ปุ๋ยด้วยเนี่ยนี่เริ่มจากมูนี่แหละไปขวดขีดินไส้ อันไหนไปเคียงเคียงมาบุญกฐินเนี่ยเอาไส้เอาไส้เกียนเด้ เอาหมอปั้นมากกับมีขยายเสียงอะไรกับมีดอกลำโพงสามสี่สองดอก นี่สมัยที่ อันนี้สิเขาบ้านดอนแล้วเด้อบ่เนี่ยเด้อ นี่ นี่ทางเขาบนดอนนะครับมีแต่ไส้ขีดดินไส้หมดเลยนะหมดนี่ อ่อนหมดนี่อ้าวเข้าหมู่บ้านนี่บ้านเกิดของผู้ขาเด้อใหญ่หน้ายาน บ้านเกิดแต่ว่าบ้านหอดเฮียนเลยนะ <laughs> เฮียน เฮียน พี่น้องสิว่าหันเข้าใจเดี๋ยวพูดอีกหน่อยใช่ไหมไม่เฮียน เอาอันนี้ฮอดบ้านดอนเด้อฮอดนี่วัดข้างบริเวณวินวัดวัด
วัดชัยแสวง
วัดชัยแสวงครับนี่ ผมก็เลยมาสั่ง อาบุญน้ำเพลินอยู่นะครับสั่ง รูปปั้นพญานาคนะครับเขาพุนศาลากันบ่เรียนพุละ อ่าทั้งในพุน อันนี้ตอนน้อยก็ตั้งหัก นะครับอันนี้เป็นหมู่บ้านที่ ที่ติดภูเขาบ่ติดซ้ำแต่ดอกล่ะครับแต่ว่ามันเป็น อ่าทางซอยเข้ามาอีกมันบ่มันติดถนนใหญ่
คนดีจ้า
ฮะ
คนดีเลย
คนดีที่ เอา
อ้อมไปทางคุณ
เอาทางไหน อ่า
พาพี่น้องขี่บริเวณบ้านเจ้า
ในบริเวณหมู่บ้าน รถจิงแข้งสมัยตะกี้เนาะ บ้านป่าขาดอนฟังแต่ว่าบ้านดอนดอกครับ
บ้าน
นี่ ร้านค้าร้านขาย <coughs> เฮ็ดไปขายไป เอาก็ดีขึ้นบ้านบ้านบ้านเมือง ก็หงเฮืองเหลืองเหลี่ยมขึ้น เอ้
เร็วกว่านี้นะ
ใส่ก่อน โอ้มองนี่มันก็เฮ็ดบ้านแล้วแต่ละบ้านผู้ใดผู้นี้ เอา ร้านค้าร้านขาย
บ้านหลังงามก็มี
อืมร้านขายอยู่
บ้านผู้ใดล่ะเนี่ย
มีเงินมีคำบ้าน บ้านพ่อใหญ่อิหยังก็ลืมชื่อแล้ว บ้านพ่อใหญ่นุ่ง บ้านพ่อใหญ่นุ่งไม่ใหญ่ อิหยังไม่ อิหยังบ่ลืมชื่อเมียแล้ว นี่ ล้อมมาทั้งพี่ บ้านโอ้บ้าน มันไม่เห็นโดนบ้านเขาก็ส่ง ไม่เอามาปล่อยหกซะเลยดีก็ได้ <laughs> คนบ่อยู่บ้าง ยังคนบ่อยู่เนาะทั้งซ้ายมือเป็นดอนตะปูดอนปูตา อ่าเอิ้นตะปู มันจะได้เกินปูตา นี่เอาผ้าคี เบิ่งถนนล้อมบ้านล้อมพาบ้านพายังแล้วก็ถนนก็ <coughs> ลาดยางเบิดแล้วแหละครับ <coughs> แต่ว่ามันหันว่าเป็น อัน คอนกรีตตลอดดอกเป็นลาดยาง ก็พอไปได้เนาะก็สมว่าเป็นบ้านป้านั่นแหละครับ บ้านป้าขาดอน นะครับเออเอา อันนี้ฮอดบ้านผู้ขาทั้งซ้ายที่สิเป็นหัวของ ของแม่ป้าโอ้ยเอากันฝนสาด นี่ฮอดบ้านเจ้าของเลยก็ได้ บ่ได้เหมือนกองอยู่ต้นนานบ่มีหยังเด้น่ะ อะไรนักดนตรีเขาคือฟืนไฟประดับเวทีน่ะนะเอ้า โอ้ บ่ได้เปิดจักเทื่อมันก็ฝืด <coughs> บ้านบ่มีคนอยู่ <coughs> โอ้ จะว่าจักเดือนยังมีโอกาสแวะมา พี่น้องเด้อ อ๋อ ลืมกดไฟขึ้นซะ เออ ห้องนอนชายโสดอยู่ผู้เดียว <coughs> แต่ก็มีแอร์ นี่ อยู่จังซี่ล่ะพี่น้องเด้อ ครับก็นี่ก็คือ บ้านพักอาศัยบ้านเกิดเมืองนอนผู้ขา นะครับผมก็มาฮอด แต่ก็ผมมีผู้อยู่อยู่ดอก แต่ว่าก็เปิดไปซื่อๆถามว่าบ่อยู่เจ้าไว้เฮ็ดหยังวะเนี่ย ก็เพื่อได้มาแวะนั่นแหละครับ แต่ว่าคันผู้ใดอยู่ได้ก็มาเอาโลด บ่แพงดอกขายถูกๆเด้อ เพราะว่าผมบ่ขายได้เป็นปีก็บ่ได้มา เนี่ย ก็ขายบ่ เนี่ยหรอกผู้ใดสนใจก็แวะมาเอาเด้อประกาศจังซี่ล่ะ อืมเสียดายอยู่เพราะว่าอยู่พุ่นมันก็ เฮ็ดไว้ก็พอได้พออยู่อยู่แล้วก็ได้อยู่ สองสาม คนกับลูกกับแม่บ้านนี่ล่ะ ขอบคุณสำหรับพี่น้องผู้ติดตามเด้อครับอายุดีมีแฮงผู้ใดเบิ่งคลิปผมก็ได้ ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อคิดเงินก็ได้ถึงคิดทองก็ได้ทอง นะครับคุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองสาธุสาธุสาธุ